เอ้ย พวกเราแม่งไม่น่าไปถ่ายหนังสั้นต่อเลยว่ะฆาตกรใส่หน้ากาก
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The moment chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
reaction
เพื่อนตายนะคะ Official Trailer นะคะ ทุกคนก็ไปดูกันว่าจะเป็นไงบ้างไป
ทีมทำอะไร
พวกมึงมันมีโครงการประกวดชิงทุนทำหนังสั้นสำหรับนักเรียนนักศึกษาและถ้าหนังของใครได้ฉายในงานเนี้ยกูบอกเลยเอาลงพอร์ตที่ไหนก็อยากรับเว้ย
หรือมันไป
กูอยากทำหนังเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตที่ไล่ฆ่าคนในที่ปิดตา
อุ๊ย
อ่าแค่เส้นเรื่องก็
เราก็ขอบคุณพวกแกเหมือนกันนะ ที่ทำให้เราอะได้ทำในสิ่งที่ชอบ
แล้วบางคนเป็นคนเดินใส่เสื้อสี
เรื่อง
อันนี้เป็น location ซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศของที่บ้านผมเองครับ
เขียว อุ๊ยต้าอ้าว
ทุกคนจะได้เจอกับฆาตกรที่ใส่หน้ากาก แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอด จากการไล่ฆ่าที่โหดเหี้ยม
มึงไม่เห็นเหรอวะไอ้เมืองไม่จะฆ่ากูอยู่แล้วเนี่ย
เพื่อนตาย
ไอ้เมืองมันเบียวชิบหายแต่ว่าไม่มีใครอยากคุยกับแม่ง เดี๋ยวพอหนังเสร็จ
อุ๊ยมันด่ามันเนี่ย
พวกนั้นมันก็รู้เองแหละว่าขาดนมไม่ได้หรอก
นี่พวกเธอไม่รู้จริงๆหรอว่านนท์เขาหายไปไหนอะ
นนท์คือใคร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับครู ติดต่อมันไม่ได้เลยอะ
นนท์คือใคร
นนท์คือบาร์โค้ด
บาร์โค้ดปะ
มึงจะหงุดหงิดทำไมเนี่ย
กูแค่ไม่อยากให้มันมายุ่งเรื่องอะไรที่พวกเราเคยทำไว้ หรือมึงอยากให้มันรู้อะไรมากกว่านี้
เอ้ยพวกเราแม่งไม่น่าไปถ่ายหนังสั้นต่อเลยว่ะฆาตกรใส่หน้ากาก ตอนนี้มันกำลังไล่ฆ่าพวกเราทุกคนเว้ย
เพราะมึงคนเดียวปะวะ ทุกคนแม่งเลยโดนอาถรรพ์ไปหมดอะ
เออแต่มีอาถรรพ์จริงนะสุดแล้วมีผีจริงอะ
อุ๊ย
แต่ว่า
แต่เมื่อกี้นนท์ก็กรีดอะ
เออกูคิดเหมือนกันว่าเมื่อกี้นนท์ก็กรีดแล้วใครจะเป็นฆาตกรเอ่ยเข้าใจไหม คือตอนแรกอะเราดูใช่ไหมแล้วเราก็ทุกคนแม่งอยู่ในป่าแล้วกูคือก่อนที่เราจะพาแบบเจนมา react กันอะ
อืม
เราก็แบบเอ้าเขาใส่ชุดนักเรียนว่ะแล้วกูก็เลยงงว่าเอ้าแล้วมึงเข้าไปอยู่ในป่าได้ไงก็เลยงงๆแล้วพอพอมาติดประต่อเรื่องก็แบบอ๋อมันเกิดจากการแบบ
อืมอืม เขาอยากไปทำโปรเจกต์
อุตริขึ้นมาคือว่ามีหนังสั้นก็คือมันเออเรื่องมันปูกันดีก็คือแบบเจอโปสเตอร์โปสเตอร์หนึ่งแบบให้ทำหนังสั้นจะได้แบบเป็น portfolio แล้วก็เข้าไปมันจะได้เข้ามหาลัยมันจะมีความน่าเชื่อถือแล้วหนังสั้นอะไรดีนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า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 
แต่อีกคนที่คิดบทคิดอะไรเพื่อจะทำหนังสั้นนั้นอะเป็นเอ่อบาร์โค้ดนะชื่อนอกเรื่องอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นนนท์เออแต่ว่าถ้าเราฟังไม่ผิดปุ๊บอ่านนท์เป็นคนเขียนบทแล้วก็ต่างๆแล้วบทที่มันเขียนนะมันเสือกกลายเป็นเรื่องจริง
อืม อืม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 
ขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่ก็ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นอะมันอาจจะแบบนนท์ไม่ใช่ฆาตกรก็ได้เพราะนนท์ก็กรีดเหมือนกัน
ไม่แต่ว่า draft แรกที่เราดูอะแล้วเราคุยกันว่าเฮ้ยอาจจะมีคนหนึ่งเป็นคนวางแผนเป็นคนฉุดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกคนอะตายใช่ไหมแต่
แต่ว่า ดาบแรกที่เราดูยังคุยเรื่องผีกับไม่ผีตอนนี้กูยังเชื่อว่าจะมีเรื่องผีแล้วก็มีเรื่องแบบคนฆ่าจริงๆก็มี
อ่ะอ่ะ ใช่ แล้ว ใช่แล้วทีเนี้ยใน trailer ตัวนี้ที่เราดูอะคือคนที่คิดเรื่องกลับเป็นเอ่อตัวอัสในนอกนอกเรื่องชื่ออัสนะแต่ว่าไม่รู้ว่าในในเรื่องชื่ออะไร
อืม เนาะ คนคิดเรื่องเหรอไม่แต่
ก็เขาบอกไงก็คนที่คิดเรื่องไงก็คือคนที่คิดบอกว่าเราอ่ะจะ
อ๋อคนที่แบบว่าจะทำ
คิด draft เรื่องไงว่าเออเดี๋ยวเราอ่ะจะไปทำก็คือหน้ากากไล่ฆ่าคน
อ่า ขยายความคำพูดเจนก็คือมันหมายถึงว่าก่อนที่มันจะมีตัวละครบาร์โค้ดที่เดินเข้ามาใน
อืม
trailer ตัว เนี่ย
อืม
อาร์ตอะมันได้พูดคำนี้ขึ้นมาว่าคนที่คิดพล็อตเรื่องอะคืออาร์ต
อืม อืม
แล้วว่าแบบว่าเออจะทำอันนี้แต่ว่าคนที่ชวนนนท์เข้ามาทีหลังอะก็อาจจะเป็นอาร์ตเนาะ
อืม อืม อืม
ชวนมาอีกทีทำบทแต่คนที่คิดโครงเรื่องอะก็เป็นอาร์ตเออก็
อืม อืมอืม
แปลว่าฆาตกรก็ยังไขว้เขวในสองคนนี้อยู่ว่าเป็นใครเพราะว่าคนเริ่มเรื่องของโครงอะคืออาร์ตอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม อืม ใช่แต่ฉันน่ะเคยดู react อันนี้แค่เออแค่แค่ดูตอนที่เขา cast กับคุณหนิงหมายถึงว่าตอนที่คุณหนิงแบบเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยแล้วฉันได้เห็นบาร์โค้ดแล้วปล่อยพลังออกมาฉันก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือบาร์โค้ดจะเป็นแบบว่าคนที่ให้คำตอบของเรื่องนี้ว่าอาถรรพ์มันเกิดจากอะไรหรือเปล่าเหมือนแบบอันอันนี้อันนี้เขายกเรื่องเหมือนแบบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งทองสุกสิบสามอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าให้ให้ตัวของแบบชินชินวุฒิเข้าไปในในแบบในอุโมงค์นั้นเพื่อต้องคำสาปแล้วมากลับมาล้างแค้นทุกคนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูจากรูปอะคือกูรู้สึกแต่แต่แต่อันนี้คือมันอาจจะเป็นการชี้นำของผู้ของผู้กำกับว่าแบบทุกคนอะใส่ชุดนักเรียนหมดเลยแต่มีนนท์คนเดียวที่ใส่แบบเสื้อกันหนาวสีเขียวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนนท์มันมีความแตกต่างมันมีความ
อืม อ่า อ่าเออหรือเปล่า อ่า เออผู้ผู้กำกับกูคิดเหมือนกัน คือเรียมเลยยัง เสื้อหนาวสีเขียว
unique มันมีความแบบ
เออมันมีความแปลกๆเออแต่
แปลกๆมึงเข้าใจปะแต่กูก็คือแบบมึง
คนแปลกๆมันไม่ได้แปลว่าจะเป็นฆาตกรทุกคน
แล้วเราก็เชื่อในพี่ปอนไม่ได้เลยไม่ไม่ไม่แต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 ่คือกู
แล้วก็ ไม่ มึงแต่คือน้องชายเราอะน้องชายเราชอบใส่เสื้อกันหนาวเว้ยไปโรงเรียนเออแล้วก็คือไม่ใช่เกี่ยวอะไรฆาตกรแต่อยากใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียนเพราะว่าเสื้อไม่รีด
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อเออเออเออ เออเออ เออเออเออ เออ
<laughs> อ่ะเจนต่อต่อ
แต่แต่คือฉันนะแค่รู้สึกว่าด้วยความแตกต่างตรงเนี้ยมันเลยทำให้เพื่อนบางคนในแก๊งอ่ะแกล้งเขามากเกินไปหรือเปล่าจนสุดท้ายแล้วคนคนนี้มันไปเปิดอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าในภาพสุดท้ายที่เราเห็นว่านนท์มันกรี๊ดว่าอ้ายอะไรเงี้ยมันคือการเปิดอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
อืม เออ หรือเปล่าใช่
แล้วตัวนั้นมันเข้ามาอยู่ในนนท์แล้วนนท์ก็ทำลายทุกคนแบบเป็นผีอันนี้กูยังเชื่อมั่นมันเป็นผีอยู่
อืมอืมอืมใช่ เออใส่หน้ากากเออใช่
อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเออนั่นแหละก็เดี๋ยวต้องไปติดตามกันกูว่ามันมัน
ก็สนุกดีนะ
ดาวแม่งค่อนข้างโอเค
แบบ ผีอะ <laughs> ก็คือหลอนกดติดวิญญาณ
ดีมาก
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นเป็นชัตเตอร์และทุกคนถ้าใครอยากติดตามนะคะทุกคนเพื่อนตายนะคะติดตามได้ทางไหนของคุณเจน
ใช่ ได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะทุกคน โดยจะ on air วันแรกวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แล้วก็ถ้าเกิดอยากดูแบบ uncut นะคะ ดูได้ที่ iQIYI ค่ะ
ก็คิดว่าเป็น
อืม
วายฉีกเรื่องเออเอาก็ก็โยนเป็นวายก่อนแล้วกันแต่ว่าแบบว่าแล้วฉีกเรื่องแล้วว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
Be On Cloud เขามีหลายรสคิมพอก็ทำมาแล้วแมนสูงทำมาแล้วเพื่อนตายเราดูกันดีค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอ่าน่าจะปีหน้าของเจฟกับบาร์โค้ดอีกก็ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคน
อืม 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 โอเค ใช่ บูจูเบเกอรี่
ก็อย่างไรก็ทุกคนไปติดตามได้วันที่ยี่สิบสามธันวานะคะทุกคนทางช่องวันไอชิงอี้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของคลิปเพื่อนตายไว้ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปสามารถไปดูย้อนได้ใน teaser เต็มๆไปเจาะลึกว่าใครควรจะเป็นฆาตกรนะคะแล้วก็เรื่องนี้แม่งเกิดจากความแค้นของใดๆบ้างนะคะทุกคนมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างสวัสดีเมนชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
อืมอืม อืมอืมอืม